เพิ่งกลับมาจากทำบุญที่วัดนะคะทุกคนวันนี้วันพระใหญ่นะคะก็ไปทำบุญที่วัดนะคะวันอาสาฬหบูชานะคะเดี๋ยวเรากลับมาจากวัดเรียบร้อยแล้วไหว้พระองค์หลวงพ่อโตเรียบร้อยแล้วนะคะลงมาเดินดูสวนกันบ้างว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าไม่ได้ลงมาเดินหลายวันเหมือนกันนะคะฝนตกเฉอะแฉะแล้วก็ยุงจะค่อนข้างเยอะค่อนข้างชุมนะคะมาดูกล้วยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะที่ปลูกไว้ได้น้ำฝนเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีอีกอย่างจะให้ดูนะคะ นู่นตรงนู้นนะเห็นไหมคะ ปลีกล้วยหักมุกนะคะออกอีกแล้วนะคะตรงนู้นตรงมีอยู่สอง สองเครือสองแต่ว่าไม่รู้จะออกหวีประมาณกี่หวีนะคะแต่ว่าเราก็มาให้ดูกันนะคะว่าเขาออกเครืออีกแล้วนะยิ่งฝนตกช่วงนี้นะคะฝน ฝนชะทุกเย็นเลย เดี๋ยวมาให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่อันนี้คือเป็นปลีกล้วยหักมุกนะคะทุกคน มีอีกต้นหนึ่งให้ดูกันนะคะสังเกตนะคะปลีกล้วยหักมุกเนี่ยเขาจะ ตรงก้นเขาเนี่ยจะไม่ค่อยแหลมแต่ว่าจะคล้ายๆมนๆนะคะคล้ายๆกลีบดอกบัวนะคะทุกคนสังเกตง่ายๆเลยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะไม่ค่อยนิยมกินกันด้วยนะคะเขาก็เวลาเครือออกหมดเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดทิ้งตัดออกไป แล้วก็มีอีกนะคะมีอีกเดี๋ยวให้ดูอีกนะคะว่ามีอะไร เพราะว่ากล้วยช่วงนี้ก็ตกเครือเยอะเหมือนกันนะคะ ข้างบนนู่นนะคะทุกคนเห็นไหมคะ นั่นก็กล้วยหักมุกเหมือนกันนะคะกล้วยหักมุกกำลังจะออก เครือออกออกปลีก่อนก่อนจะออกเครือนะคะแล้วก็จะมีอีกเครือนึงนะคะที่เขากำลังออกเนี่ยนะคะ ตรงนี้จะเป็น กล้วยกล้วยไข่กล้วยไข่แต่ว่าไม่ค่อยตกเครือสักเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นกล้วย หักมุกเหมือนกันทุกคนแต่ว่าเครือเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เหมือนกันนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะทั้งมะละกงมะละกอนะคะตอนนี้คือออก ออกลูกออกหน่วย นี่ก็มะละกออีกต้นหนึ่งนะคะมะละกอ อันนี้ขึ้นเองเหมือนกันนะคะขึ้นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนแม่เขาบอกว่าจะเป็นแตงไทยนะคะแตงไทยที่เหมือนกับ มันโรยไว้หรือเปล่าแล้วก็เขาก็ขึ้นเองนะคะทุกคนขึ้นเองแล้วทีนี้ไม่รู้จะมีลูกให้หรือเปล่าเขาก็ออกดอกให้เรานะคะออกดอก ให้เราได้เห็นกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดงโหระพา นี่เลยดงโหระพานะคะทุกคนเป็นดงเลย ต้นแม่เขาแก่ต้นนะคะแล้วก็มีดอกมีดอกเสร็จปุ๊บเขาก็ร่วงโรยอยู่แถวเนี้ยพอได้ฝนปุ๊บเขาก็ มาขึ้นอยู่แถวนี้ ยุงเริ่มมาแล้วทุกคนยุงเยอะมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะที่อยู่ติดๆกับโหระพา เรามาให้ดูกันนะคะว่าสวนของเรามีอะไรบ้างนะคะช่วงนี้อากาศก็จะอึมครึมนะคะอึมครึม ฝนก็โปรยปลายนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็น น่าจะเป็นฟักทองเอ่อบวบหรือฟักทองนี่แหละบวบน่าจะเป็นบวบ บวบที่แม่เขาลงปลูกไว้ ยุงมาเกาะด้วยแต่เราจะไม่ตบนะคะวันนี้ถือศีล แล้วก็ต้นนี้ ก็คือ แตงนะคะเป็นแตงไทยเป็นแตงล้านนะคะแตงกรอบ ก็ให้ดูกันนะคะว่า แบบนี้แล้วนะคะแตงกรอบ เขาก็เริ่มเลื้อยแล้วนะคะทุกคนเริ่มเลื้อย เลื้อยเป็นพุ่มใหญ่แล้วหญ้าเยอะมากช่วงนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ แบบนี้เลยเลื้อยออกมาเป็นพุ่มใหญ่ๆแล้วนะคะแตงกรอบของเราเริ่มมีดอกแล้ว เดี๋ยวให้ดูดอกกัน ดอกของแตงนะคะดอกแตง ก็จะเป็นแบบนี้เลยดอกแตงนะคะทุกคนดอกแตงเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เราจะมาให้ดูไม่ให้ดูไม่ได้เลยมะละกอ มะละกอก็จะประมาณนี้ มะละกออันนี้เขาหว่านเม็ดไว้นะคะเขาขึ้นเอง ขึ้นเองเขาก็เลย ค่อนข้างแข็งแรงนิดนึงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งที่เราเอารากเอาโคนเข้ามานะคะจากบ้านงาน เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัด ผักบุ้ง ไป ไปทำอาหารกันนะคะว่างๆก่อน แต่ช่วงนี้เราต้องออกจากสวนก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า ยุงเยอะมาก <laughs> ยุงเยอะนะคะแล้วก็ดินค่อนข้างชื้นนะคะ ตรงนี้เป็นผักสวนครัวนะคะแต่ว่าตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจนะคะสวนบอนสี บอนสีที่เราปลูกไว้นี่ก็จะเป็น เคราฤาษีนะคะ ว่างๆเราก็จะมาแบบนี้ มาเดินชม มาเดินชมความสวยงามของพวกบอนสีพวกต้นมงต้นไม้นะคะที่สวนของเรา วันนี้ก็เป็นวันที่ พักผ่อนอีกวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปทำงานบ้านก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะออกจากสวนแล้วทุกคนยุงเยอะไปแล้ว